ขอต้อนรับทุกท่านสู่ หมู่บ้านสายน้ำอุ่น บ้านหนองครก ชุมชนเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ และวัฒนธรรมอันอบอุ่นของชาวพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ที่รวมพลังของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและชาวบ้าน ร่วมกันแปรรูปผลผลิตจากนาข้าวอินทรีย์ ผลไม้ในท้องถิ่น สู่สินค้าแฮนด์เมดคุณภาพ เช่น เครื่องจักสาน ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วง และผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร นอกจากสินค้าดีๆ แล้ว นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสประสบการณ์โฮมสเตย์ พักผ่อนแบบธรรมชาติ ชมแปลงนา เรียนรู้การทำนาอินทรีย์ เวิร์กช็อปแปรรูปจากมะม่วง ทำขนมสปาสมุนไพร และอีกมากมาย หนองครก ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แต่คือพื้นที่ของการเรียนรู้ ความสุข และการแบ่งปันอย่างยั่งยืน หมู่บ้านสายน้ำอุ่น บ้านหนองครก ยินดีต้อนรับทุกท่าน
สวัสดีครับ ผมนายประชัน อุปคำแดง ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองครก ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์และผลิตภัณฑ์เพื่อการท่องเที่ยวบ้านหนองครก ตำบลสันทราย อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ขออนุญาตนำเสนอแนวทางความสำเร็จในการบริหารจัดการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรา ซึ่งได้ยึดหลักการมีส่วนร่วมเน้นการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นแกนกลาง แนวทางที่ทำให้กลุ่มประสบผลสำเร็จ มีดังนี้ครับ หนึ่ง การมีผู้นำที่เข้มแข็งและรับฟังความคิดเห็นของสมาชิก สอง ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์และวิถีพอเพียง สาม พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอด สู่ของฝากท้องถิ่น สี่ เชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน ห้า พัฒนาองค์ความรู้ให้กับสมาชิกอย่างต่อเนื่อง
การบริหารจัดการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และผลิตภัณฑ์เพื่อการท่องเที่ยวบ้านหนองครก หนึ่ง การท่องเที่ยวเชิงเกษตรไม่ใช่แค่หมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ แต่ยังเป็นจุดหมายของการพักผ่อนในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง ที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับสปาป่าไผ่ สปาท่ามกลางธรรมชาติ ที่รายล้อมด้วยป่าไผ่อันสงบและร่มรื่น ให้คุณได้ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ เรามีบริการครบครัน ทั้งนวดสมุนไพร โดยหมอนวดชาวบ้านผู้มีประสบการณ์ อบสมุนไพรพื้นบ้าน กลิ่นหอมสดชื่นจากสมุนไพรท้องถิ่น แช่ออนเซ็นธรรมชาติ ในบรรยากาศกลางแจ้ง ท่ามกลางสายลม เสียงนก และไผ่ไหวเบาๆ เมื่อเสร็จจากกิจกรรม คุณยังสามารถลิ้มรสอาหารพื้นบ้าน หรือพักในโฮมสเตย์กลางทุ่งนา เพื่อสัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและอบอุ่น สอง ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วง จากผลไม้ท้องถิ่น สู่ของฝากแสนอร่อย ขอแนะนำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วง แบรนด์ปันสุข ภูมิปัญญาชุมชนบ้านหนองครก อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ปันสุข หมายถึงแบ่งปันความสุข คือแนวคิดของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ต้องการสร้างรายได้ให้คนในชุมชน ผ่านการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรอย่างมะม่วง ซึ่งปลูกกันมากในพื้นที่ ผลิตภัณฑ์เด่นของเราได้แก่ เมอแรงมะม่วงหอมหวานละลายในปาก ทำจากไข่ขาวและมะม่วงแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เบา แต่รสชาติไม่เบาแน่นอน วาฟเฟิลมะม่วง กรอบนอกนุ่มในหอมกลิ่นมะม่วงแท้ๆ ทานเล่นก็ได้ ทานคู่กาแฟยิ่งฟิน เยลลี่มะม่วง เหนียวนุ่ม สดชื่นทุกคำ มีทั้งสูตรธรรมดาและสูตรสมุนไพร เหมาะกับทุกวัย กินเพลินได้ทุกวันไม่มีเบื่อ ทุกขั้นตอนผลิตควบคุมโดยกลุ่มแม่บ้านในชุมชน เน้นความสะอาดปลอดภัยและใส่ใจในคุณภาพ แพ็กเกจจิ้งสวยงาม เหมาะสำหรับเป็นของฝากของว่าง หรือของขวัญสุขภาพ ปันสุข อร่อยดี มีเรื่องราวและแบ่งปันรายได้สู่คนท้องถิ่น เลือกอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เท่ากับคุณกำลังสนับสนุนความยั่งยืน สาม ผลิตภัณฑ์จักสานไม้ไผ่ ผลิตภัณฑ์ของเราทำจากไม้ไผ่แท้ธรรมชาติ ผ่านมือช่างฝีมือชุมชนที่สานด้วยความตั้งใจและความประณีตให้กลายเป็นตะกร้าสวยงาม หลากหลายรูปแบบทั้งแบบหูหิ้ว หูพับ และตะกร้าทรงกลมทรงเหลี่ยม พร้อมใช้งาน จุดเด่นของตะกร้าบ้านหนองครก คือนำไปใช้จัดเป็นตะกร้าของฝาก หรือกระเช้าของขวัญในทุกเทศกาลได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ สงกรานต์ วันไหว้ผู้ใหญ่ งานบุญ งานมงคล หรือแม้แต่ของขวัญองค์กร นอกจากจะสวยงาม แข็งแรง ใช้ซ้ำได้ ยังช่วยส่งเสริมการใช้วัสดุธรรมชาติ ลดพลาสติก และสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน ตะกร้าจักสานจากบ้านหนองครก ไม่ใช่แค่ของฝาก แต่เป็นของขวัญจากใจที่คุณส่งต่อคุณค่าให้กับสังคม สี่ ที่พักโฮมสเตย์ หากคุณกำลังมองหาที่พักสงบเรียบง่าย ใกล้ชิดธรรมชาติ เราขอเชิญชวนมาสัมผัส โฮมสเตย์บ้านหนองครก อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่พัก แต่คือบ้านหลังที่สองที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความอบอุ่นแบบครอบครัว รายล้อมด้วยทุ่งนา ป่าไผ่และภูเขา ห้องพักสะอาดเรียบง่าย พร้อมบรรยากาศแบบพื้นบ้าน อาหารพื้นเมืองรสมือแม่แสนอร่อย พร้อมเสิร์ฟด้วยความใส่ใจ นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน ไม่ว่าจะเป็นดำนาเลี้ยงปลาจักสานทำอาหาร หรือแปรรูปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น รวมถึงการผ่อนคลายด้วย สปาป่าไผ่อบสมุนไพรนวด และแช่ออนเซ็นธรรมชาติ โฮมสเตย์บ้านหนองครก เหมาะสำหรับทั้งนักเรียนนักศึกษานักท่องเที่ยวและครอบครัว ที่ต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ผสมผสาน การพักผ่อนกับการเรียนรู้
สุดท้ายนี้ความสำเร็จ ของกลุ่มเรานะเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชนที่มองเห็นคุณค่าของทรัพยากร และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง และนี่คือ รางวัลที่ภาคภูมิใจของชุมชนบ้านหนองครก รางวัลสิงห์ทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด จากกระทรวงมหาดไทย ก็ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังครับ